เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมคะ คือภายนอกเนี่ยชีวิตมันดูเหมือนจะโอเคหมดทุกอย่างเลยนะ การงานก็ดี ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าลึกๆข้างในมันกลับรู้สึกหวงโหวง บอกไม่ถูก ไอ้ที่เคยรักที่เคยทำแล้วมีความสุข ตอนนี้มันเฉยๆไปหมดเลย ตื่นมาก็มีแต่คำถามว่า เอ๊ะ เรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย หรือบางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวมาก ทั้งๆที่ก็มีคนอยู่รอบตัว ถ้าเคยรู้สึกคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าความรู้สึกพวกนี้มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวนะ แต่หลายครั้งเลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นข้างใน ที่เรียกว่าคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ มันต่างจากภาวะซึมเศร้ายังไง แล้วที่สำคัญคือ เราจะมองมันเป็นกระบวนการเติบโตที่จะพาเราไปเจอเช้าวันใหม่ของชีวิตได้ยังไง
ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่แปลกมากนะ คือมันเป็นวิกฤตที่ไม่ได้มาจากข้างนอกเลย แต่มันมาจากข้างในล้วนๆ เป็นวิกฤตเรื่องศรัทธาความเชื่อหรือความหมายของชีวิตที่เราเคยยึดถือมาตลอด มันสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในทางจิตวิญญาณเขาจะมองว่านี่คือกระบวนการชำระล้างครั้งใหญ่เลยครับ เพื่อเตรียมพื้นที่ให้ตัวตนที่ลึกซึ้งกว่าเดิมได้โตขึ้นมา มีเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องของบุคคลสำคัญสองท่าน ท่านหนึ่งเป็นสตรีที่อุทิศทั้งชีวิตช่วยเหลือคนยากไร้ ภาพลักษณ์ที่คนเห็นคือ โอ้โห สัญลักษณ์ของความเมตตาเลย แต่ในจดหมายส่วนตัวที่เพิ่งมาเปิดเผยที่หลังเนี่ย ท่านกลับเขียนระบายถึงความรู้สึกที่แบบว่างเปล่า เจ็บปวด เหมือนถูกพระเจ้าทอดทิ้ง ความมืดมิดที่ว่าเนี่ยกินเวลายาวนานเกือบ 50 ปีเลยนะครับ
50 ปี
ครับ แล้วก็มีอีกท่านเป็นนักบวชที่เจอความรู้สึกคล้ายๆกัน จนคนเรียกท่านว่าเป็นเจ้าพระแห่งความอ้างว้าง คือทั้งสองท่านเจอความมืดที่หนักมาก แต่ก็ยังทำงานเพื่อคนอื่นต่อไปได้ นี่แหละครับความซับซ้อนของมัน
โอ้โฮ 50 ปีนี่มันนานกว่าชีวิตการทำงานของคนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตอีกนะคะ ฟังแล้วรู้สึกหนักอึ้งตามเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาๆอย่างเราๆล่ะคะ จะมีสัญญาณอะไรบ้างที่พอจะบอกได้ว่าเราอาจจะกำลังเดินเข้าไปสู่คืนที่มืดมิดของตัวเองอยู่
สัญญาณที่ชัดที่สุดเลยนะ อย่างแรกคือ สิ่งที่เคยเติมเต็ม มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติคนที่เป็นนักดนตรี รักการเล่นกีตาร์มาก อยู่มาวันหนึ่งหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วรู้สึก ว่างเปล่า เหมือนกำลังดีดท่อนไม้ท่อนหนึ่งเฉย
อืม
ๆ หรือโปรแกรมเมอร์ที่เคยสนุกกับการเขียนโค้ดมากๆ กับจ้องหน้าจอแล้วรู้สึกว่า มันไร้ความหมายสิ้นดี คือมันไม่ใช่ภาวะหมดไฟนะครับ แต่มันลึกกว่านั้น ความสุขจากสิ่งนั้นมันหายไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ พอความสุขเดิมๆมันหายไป มันก็คงนำมาสู่ข้อต่อไป คือการตั้งคำถามกับทุกสิ่งเลยใช่ไหมคะ แบบว่า อ้าว ถ้างานที่เคยรักมันไม่ใช่ แล้วเป้าหมายที่วิ่งตามมาทั้งชีวิตล่ะ มันใช่จริงๆหรอ ความเชื่อเดิมๆ สังคมที่เราอยู่ ทุกอย่างมันถูกตั้งคำถามใหม่หมด
ถูกต้องครับ และพอทุกอย่างมันสั่นคลอนแบบนั้นนะ มันจะเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงขึ้นมา คือต่อให้อยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัวนะ แต่ลึกๆแล้วมันรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เราเจอได้เลย มันเป็นความรู้สึกแปลกแยกจากข้างใน และทั้งหมดนี้มันรวมกันเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุด คือความรู้สึกที่ว่าตัวตนเก่าของเรา มันใช้ต่อไปไม่ได้แล้ว
เหมือนเสื้อผ้าที่เคยใส่ได้พอดีเป๊ะ แต่ตอนนี้มันคับ มันอึดอัดจนทนไม่ไหวแล้ว พอพูดถึงการสลายของตัวตนเก่า มันทำให้นึกถึงศัพท์ทางจิตวิทยาเลยนะคะ ในข้อมูลที่เราดูกันมา มันเชื่อมโยงกับวิกฤตใหญ่ๆ หลาย ๆ อย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเชิงจิตวิทยา เราจะเห็นภาพสะท้อนของวิกฤต 3 รูปแบบชัดมาก อันแรกเลยคือวิกฤตอัตถิภาวะ หรือ existential crisis ถ้าพูดง่ายๆก็คือ การที่เราถูกบังคับให้ต้องมาเผชิญหน้ากับคำถามใหญ่ๆของชีวิต ซึ่งปกติเราจะพยายามเลี่ยง
คำถามแบบไหนเหรอคะ
เช่น ความตายคืออะไร ชีวิตนี้มีความหมายจริงๆไหม หรือการที่เรามีอิสระที่จะเลือก แต่ก็ต้องรับผิดชอบผลของมันเองทั้งหมด คือคำถามพวกนี้มันถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยครับ
เหมือนโดนบังคับให้มองความจริงของชีวิตแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้ววิกฤตที่ 2 ที่มักจะเกิดคู่กัน คือวิกฤตตัวตน และการสลายอัตตาหรือ ego death คำว่า ego ในที่นี้ก็คือตัวตนที่ถูกปรุงแต่งนะครับ เป็นหน้ากากทางสังคมที่เราสร้างขึ้นเพื่อใช้ชีวิต เพื่อให้คนยอมรับเพื่อความสำเร็จ
อ๋อ
มันคือการสูญเสียตัวตนที่เราเคยคิดว่า นี่แหละคือฉันไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมันน่ากลัวมากนะ เหมือนเราไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร
แต่การตายของตัวตนที่ปรุงแต่งนี้ ก็เพื่อเปิดทางให้ตัวตนที่แท้จริงได้เกิดขึ้นมา เข้าใจแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือเป้าหมายของกระบวนการนี้เลย และวิกฤตสุดท้ายที่บางคนอาจจะเจอ คือภาวะแยกออกจากตัวเอง หรือ depersonalization อาจจะรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังชีวิตของตัวเองอยู่ ไม่รู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายหรือความคิดของตัวเอง
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ตรงนี้สำคัญมากนะ คือมันต่างจากอาการทางจิตเวชตรงที่ว่า ในบริบทเนี้ยมันเป็นภาวะชั่วคราว ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงข้างในที่มันรุนแรงและเร็วเกินไปจนจิตใจเราปรับตัวตามไม่ทัน
ฟังมาถึงตรงนี้ ดิฉันว่าหลายคนคงคิดเหมือนกันแน่ๆว่า นี่มันอาการของโรคซึมเศร้าชัดๆเลยนะ ทั้งรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีความสุขกับอะไร โดดเดี่ยว ซึ่งนี่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและสำคัญมากเลยค่ะ เราจะแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะอาการภายนอกมันคล้ายกันมากจริง ๆ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปที่แก่นของมันนะ จะเห็นความต่างที่ชัดเจนเลย ในมุมมองทางจิตวิญญาณ คืนที่มืดมิดไม่ใช่ภาวะป่วย แต่เป็นกระบวนการที่มีเป้าหมายซ่อนอยู่ มันคือการชำระล้างเพื่อการเติบโต ในขณะที่ภาวะซึมเศร้าในทางการแพทย์ คือภาวะเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการรักษาครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มันจะต่างกันยังไงพอให้เราสังเกตได้บ้าง
หนังที่พอจะสังเกตได้อย่างแรกเลยคือเรื่องความหวังครับ ในคืนที่มืดมิดเนี่ยแม้จะเจ็บปวดทรมานแค่ไหนนะ แต่ลึกที่สุดแล้วมันจะยังพอมีความรู้สึกเหมือนมีแสงริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์มีความปรารถนาที่จะเข้าใจและผ่านมันไปให้ได้ แต่ในภาวะซึมเศร้าที่รุนแรง มันอาจจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องมืดที่ปิดตาย ไม่มีความหวังเหลืออยู่เลย
แล้วเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันล่ะคะ มีผลต่างกันไหม
นั่นคือจุดต่างที่ 2 ครับ คนที่อยู่ในคืนที่มืดมิดส่วนใหญ่นะครับ จะยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ แม้ข้างในจะพังทลายแค่ไหนก็ตาม เขายังไปทำงานได้ ดูแลครอบครัวได้ เหมือนตัวอย่างของสองท่านที่เราเล่าไปตอนต้นเลย
แต่ถ้าเป็นซึมเศร้าที่รุนแรง
ครับ ถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าที่รุนแรง ฟังก์ชันการใช้ชีวิตอาจจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แค่ลุกจากเตียงก็อาจจะยากแล้ว และจุดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ผลลัพธ์ครับ การเดินทางผ่านคืนที่มืดมิด จะนำไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น มีความเมตตามากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวตนในทางบวก แต่ภาวะซึมเศร้าหากไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าได้
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าคนคนหนึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการนี้ แต่ไปหาผู้เชี่ยวชาญแล้วถูกวินิจฉัยว่าเป็นแค่โรคซึมเศร้า แล้วก็ต้องใช้ยาเพื่อกำจัดอาการให้เร็วที่สุด มันอาจจะกลายเป็นการไปขัดขวางกระบวนการเติบโตที่สำคัญนี้โดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าคะ
นั่นคือความเสี่ยงเลยครับ วัฒนธรรมการแพทย์สมัยใหม่ มักจะมองว่าความทุกข์คือศัตรูที่ต้องกำจัดทิ้ง ซึ่งบางครั้งการรีบไปดับไฟด้วยยา อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้ว่า ไฟนั้นกำลังพยายามเผาอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราทิ้งไป
อ๋อ
การตีตราว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นแค่สารเคมีในสมองผิดปกติ อาจทำให้เราพลาดความหมายที่ลึกซึ้งของประสบการณ์นี้ ไปอย่างน่าเสียดายจริง ๆ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะลึกกันตรงนี้ดีกว่า ถ้ามันคือกระบวนการเติบโตที่มีเป้าหมาย ทำไมมันถึงต้องเจ็บปวดรุนแรงขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่กำลังถูกทำลายลงไป แล้วอะไรคือสิ่งที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่คะ
เพื่อจะเข้าใจความเจ็บปวดนี้ เราต้องไปทำความรู้จักกับแนวคิดที่เรียกว่าเงาหรือ the shadow ถ้าพูดง่าย ๆ เลยนะ เงาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราที่เราไม่ชอบ ไม่ยอมรับ แล้วก็พยายามเก็บกดมันเอาไว้ในจิตไร้สำนึก เป็นเหมือนห้องใต้ดินในใจที่เราโยนทุกอย่างที่เรามองว่าไม่ดีอ่อนแอ หรือน่ารังเกียจลงไปเก็บไว้นะครับ
เหมือนเป็นด้านมืดของตัวเองที่เราไม่อยากมอง
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือของที่โยนลงไปในห้องใต้ดิน มันไม่ได้หายไปไหน มันยังคงส่งอิทธิพลต่อเราอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัว วิธีสังเกตที่ง่ายที่สุดคือ สิ่งที่เราทนไม่ได้หรือเกลียดมากๆในตัวคนอื่น มักจะเป็นภาพสะท้อนเงาของเราที่เรายังไม่ยอมรับ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการฉายภาพ projection
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเหมือนกับในยุคโซเชียลมีเดียเลยใช่ไหมคะ ที่เวลาเราเห็นใครทำอะไรแล้วเรารู้สึกโกรธหรือรังเกียจเขามากๆ จนต้องเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าอย่างรุนแรง บางทีมันอาจจะเป็นเพราะคนคนนั้นสะท้อนบางส่วนในตัวเราที่เราเกลียดอยู่ได้ปะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ และคืนที่มืดมิดนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ประตูห้องใต้ดินนั้นมันพังลงมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเก็บกดเอาไว้ มันทะลักขึ้นมาสู่จิตสำนึก บังคับให้เราต้องหันไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆ
อือหือ
ทั้งความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา ความไม่มั่นคง ทุกอย่างที่เราเคยหนีมาทั้งชีวิต มันกลับมาอยู่ตรงหน้าเรา นี่แหละครับ คือสาเหตุที่มันเจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน
มันเหมือนการรื้อถอนครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบกระบวนการนี้ไว้อย่างสวยงามว่าเหมือนเบ้าหลอมหรือ the crucible ความร้อนและความกดดันของความทุกข์ทรมาน ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเราให้แหลกสลายนะครับ แต่มีไว้เพื่อเผาสิ่งเจือปน
สิ่งเจือปน
ครับ ซึ่งก็คืออัตตาจอมปลอม หน้ากากที่เราสวมใส่ ความเชื่อผิดๆที่เรายึดถือ เผาออกไปให้หมด เพื่อให้เหลือแต่แก่นแท้ที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งกว่าเดิมของตัวเราจริง ๆ ปรากฏขึ้นมา
เป็นการรื้อเพื่อสร้างใหม่ ฟังดูแล้วนี่มันเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความกล้าหาญและพลังใจมหาศาลเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่กำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาแบบนี้อยู่ จะมีแนวทางไหนบ้างที่จะช่วยประคองตัวเองให้ผ่านพ้นค่ำคืนที่มืดมิดนี้ไปได้คะ
ข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะ คือการเปลี่ยนมุมมองครับ ต้องหยุดตีความว่าตัวเองผิดปกติ หรือกำลังแย่ ลองเปลี่ยนมามองว่า ฉันไม่ได้พัง แต่ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แค่เปลี่ยนกรอบความคิดจากฉันมีปัญหา เป็นฉันกำลังอยู่ในกระบวนการ ก็ช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะแล้วครับ
เหมือนเปลี่ยนจากการต่อสู้กับมัน มาเป็นการยอมรับว่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อที่ 2 คือ ยอมให้ตัวเองรู้สึกทุกอย่างครับ ยิ่งเราต่อต้านความรู้สึกเจ็บปวด ว่างเปล่า หรือสับสน มันก็จะยิ่งก่อกลุ่มเราแน่นขึ้น การอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ โดยไม่ตัดสิน คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ความรู้สึกเหล่านั้น ค่อยๆ คลี่คลายและผ่านไปได้เอง
แต่การนั่งจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ไม่ง่ายเลยครับ ดังนั้นข้อที่ 3 จึงสำคัญมาก คือลดเสียงรบกวนจากโลกภายนอก นี่คือการเดินทางเข้าข้างใน ไม่ใช่ออกข้างนอก การพยายามหนีความรู้สึกด้วยการไปปาร์ตี้ ดูหนัง ฟังเพลง หรือไถโซเชียล อาจจะเป็นการขัดขวางกระบวนการนี้
อืม
ช่วงเวลานี้ต้องการความสันโดษ ต้องการความเงียบ เพื่อให้เราได้ยินเสียงข้างในของตัวเองจริง
แล้วมีเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยให้เราสำรวจเสียงข้างในนั้นได้บ้างไหมคะ
ๆ มีครับ และเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังมาก คือการเขียนบันทึก การถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกที่วุ่นวายในหัวออกมาเป็นตัวอักษร มันช่วยจัดระเบียบและทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมาก
น่าสนใจค่ะ
เราอาจจะลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆ อย่างการเขียนบทสนทนากับ ส่วนที่เราไม่ชอบในตัวเอง ถามมันว่ามันต้องการอะไร มันกลัวอะไร มันพยายามจะบอกอะไรเรา การทำแบบนี้คือการทำงานกับเงาของตัวเองโดยตรงเลยครับ
แล้วเรื่องการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นล่ะคะ ควรทำไหมคะ
ควรครับ แต่ต้องเลือกให้ถูกคน นั่นคือข้อสุดท้าย มองหาผู้ร่วมเดินทาง ไม่ใช่ผู้แก้ไข สิ่งที่เราต้องการที่สุดในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่คนที่มาบอกว่าเราควรทำอะไร หรือพยายามจะซ่อมเราให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม
แต่เราต้องการ
เราต้องการคนที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นกับเราในความมืด เป็นพยานให้กับความเจ็บปวดของเราโดยไม่ตัดสิน ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นนักบำบัดที่เข้าใจเรื่องนี้ ชุมชนทางจิตวิญญาณ หรือเพื่อนสักคนที่พร้อมจะรับฟังจริง ๆ
ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่าคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือทางผ่านที่สำคัญ มันไม่ใช่การพังทลายเพื่อสูญสิ้น แต่เป็นการทลายสิ่งเก่าที่ไม่ใช่อีกต่อไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ และสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมาก็คือ คนที่ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เพราะถึงแม้จะเจ็บปวดแต่สิ่งที่ได้กลับมา คือความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้ง สมบูรณ์และเติมเต็มยิ่งกว่าเดิม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่ากับทุกความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยแง่มุมที่น่าขบคิดสักหน่อยนะ ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่เชิดชูแต่ความสุข มองความสำเร็จในแง่บวก และพยายามหลีกหนีความทุกข์ทุกรูปแบบ เราอาจจะกำลังสูญเสียโอกาสในการเข้าถึงมิติที่ลึกซึ้ง และความแข็งแกร่งที่แท้จริง ซึ่งมักจะเกิดจากความทุกข์ไปอย่างน่าเสียดาย
อืม
ความเชื่อที่เรามีต่อจุดประสงค์ของความทุกข์ จะเป็นตัวกำหนดเลยครับว่า เราจะผ่านช่วงเวลาที่มืดมิดนี้ ไปในฐานะเหยื่อ หรือในฐานะนักเดินทางที่กำลังจะค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ บางที ความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดของชีวิต อาจจะไม่ได้อยู่ในการพยายามสร้างชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อมัน อย่างมีสติและมีความหมาย ในวันที่มันมาเยือนเราโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ